วันนี้โอ้คงขอรบกวนเรื่องของข้อมูลข่าวสารเลยนะครับ เพื่อที่จะให้บรรดาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรวมทั้งเด็กๆเยาวชนที่อาจจะฟังตื่นมาฟังรายการนี้นะ
ครับ
ก่อนที่จะดูช่อง
ครับ
9การ์ตูนเนี่ย <laughs> มารู้เท่าทันกันหน่อย
<laughs> ครับ
ถามเรื่องของสถิติก่อนเลยครับท่านว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เหยื่อ โลกออนไลน์เนี่ย โดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนมันมีเยอะขนาดไหนในบ้านเราฮะท่านฮะ
มีกี่ประเภทบ้างครับที่โดนที่โดนทางโซเชียลที่โดนก่ออาชญากรรมเนี่ยครับ
ครับ
ครับในส่วนของกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เราเนี่ยดูแลเรื่องคดีค้ามนุษย์ซึ่งมี8รูปแบบด้วยกันนะครับ
ครับ
ครับ
เฉพาะในเรื่องค้ามนุษย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าประเวณีการผลิตเผยแพร่สื่อลามก ที่เน้นๆเลยสำหรับเยาวชนนะครับ ก็ในรอบปีที่ผ่านมาปี 2566 เนี่ย
ครับ
มีคดีการค้ามนุษย์มีการแสวงหาประโยชน์จากการค้าประเวณีในการผลิตเผยแพร่สื่อลามกเนี่ย จำนวนทั้งสิ้นถึง281 คดี
ครับ
มีเหยื่อเนี่ยถึง452 คนนะครับ
อืม
เฉพาะในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
มันไม่รวมในเรื่องของการพนันการออนไลน์การ แก๊งมิจฉาชีพต่างๆนั่นอีกต่อวันนี้เยอะมากครับ
ครับ
ครับอืม
ครับผมครับ ครับ
เหยื่อส่วนใหญ่ครับท่านครับที่ตามสถิติเนี่ยจะเป็นคนกลุ่มไหนฮะท่านฮะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็ก
อืม
อืม
นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กถ้าในเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่จะโฟกัสมาที่เด็ก
ครับ
เพราะเด็กเนี่ยจะเรื่องประสบการณ์เรื่องการ ชักจูงได้ง่ายนะครับอาจจะไม่รู้ไม่เท่าทันมิจฉาชีพครับผมส่วนใหญ่จะเป็นเด็กครับผมครับ
อืม ครับเอ๊ะปมหรือว่าวิธีการล่อลวงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเอยหรือช่องทางต่างๆเนี่ยเขามีวิธีล่อลวงหรือชักจูงยังไงบ้างครับท่านรองผู้การครับ
ครับในขั้นแรกคือการเข้าหาเหยื่อ
ครับ
การเข้าหาเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็เข้ามาโดยการใช้โปรไฟล์ ในสิ่งที่ดีกว่าตัวตนที่เขามี
อืม
อย่างเช่นใช้จุดอ่อนของเด็กครับมีเอามาเปย์เงินให้เปย์ของเล่นให้ นะครับแล้วก็จะชักชวนสร้างรายได้ต่างๆพวกนี้ก็จะเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ
ครับ
เด็กที่ว่าเนี่ยท่านครับที่มีข้อมูลอยู่ในมือเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มอายุประมาณไหนต่ำกว่า15ต่ำกว่า12ต่ำกว่า18หรือว่ากลุ่มไหนเป็นพิเศษเลยครับท่านครับ
เด็กที่เราโฟกัสตามกฎหมายคือเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีครับ
อืม
แล้วก็เด็กในวัยเรียนเยาวชนในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเมื่อโควิดเข้ามาเนี่ย เราใช้สื่อออนไลน์กันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการติดต่อสื่อสาร ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องว่างให้อาชญากรเข้ามาถึงตัวเด็กได้ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนครับ
อืมนิดนึงครับท่านครับจากข้อมูลเนี่ยพวกอาชญากรเนี่ยเขามีลักษณะการรวมตัวเป็นแก๊งอาชญากรที่ จะทำเรื่องแบบนี้โดยเฉพาะหรือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ หาช่องทางที่จะก่อคดีทางอาชญากรรมทางตลอดเวลาเมื่อสบโอกาสครับท่านครับ
ถ้าเน้นในเรื่องการค้ามนุษย์เรื่องการค้าประเวณีเด็กกับผลิตเผยแพร่สื่อนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่มที่โฟกัสมาที่เด็กเลย
ครับ
นะครับ ครับผมครับ
อ๋อ
โดยเฉพาะมาอยู่ในเพจที่เด็กอยู่กันหนาแน่นเช่นเล่นเกมออนไลน์
ครับ
นะครับเล่น การ แชทหาคู่นั้นจะเป็นคนสูงอายุสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ครับ
นะแต่ถ้าเด็กเลยนะนี่จะเจอในเพจเล่นเกมครับ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่พวกอาชญากรนะครับที่เข้ามาล่อลวงมาใช้วิธีการกลอุบายต่างๆเนี่ยคือ จะเป็นคนในประเทศเราหรือว่าเป็นคนที่มาจากต่างประเทศนะครับท่านฮะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยนี่แหละครับ ที่ล่อลวงเด็กนะครับเพราะจะต้องมีการพูดคุยการเข้าถึงตัวเหยื่อได้ง่ายบางที่มันรุนแรงคือว่าเขาสามารถเข้าถึงตัวเหยื่อได้ มีชักจูงเหยื่อออกมาเจอได้ต่างๆใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ครับ
โอ้
โอ้โหก็เท่ากับว่า เอา สามารถโน้มน้าวให้เหยื่อเนี่ยออกมาเจอกันได้ออกมาเจอกับผู้ที่ก่อเหตุได้เลยใช่ไหมฮะ
อืม
ก็จะใช้เรื่อง สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับการให้รางวัลให้สิ่งของให้โทรศัพท์ให้เสื้อผ้าให้สิ่งที่เด็กอยากได้ไม่ว่าจะเป็นไอเทมในเกมหรืออะไรต่างๆพวกนี้
ครับ อืม
แล้วก็ ชักจูงโน้มน้าวจนเชื่อใจก็จะมีการเปิดกล้องวิดีโอคอล จนนำไปสู่การถ่ายภาพลามกอนาจารแล้ว พอได้ตรงจุดนั้นแล้วเขาก็เริ่มแบล็กเมล์ก็จะมีสภาพบังคับเด็กอะไรขึ้นนะครับ
อืม ครับ
คือรูปแบบของการเนี่ยการชักใช้กลอุบายเหล่านี้ก็คือมันยังเป็นแบบเดิมอยู่ใช่ไหมครับท่านครับคือตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็คือยังใช้ลักษณะแบบนี้
อืม แพทเทิร์น
โดยอาศัยการที่ เด็กๆเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยคือเขาอาจจะไม่ได้มีการติดตามข่าวแบบเราๆมากสักเท่าไหร่ก็เลยอาจจะไม่เท่าทันกลอุบายของคนพวกนี้หรือเปล่าฮะท่าน
อืม
เป็นอุบายเดิมครับแต่รูปแบบใหม่ขึ้นมาคือมีสื่อออนไลน์ครับ
ครับ
สื่อออนไลน์เนี่ยมันเข้ามาถึงตัวเด็กเราได้24 ชั่วโมง
ครับ
ถูกไหมครับแล้วมันเข้าถึงตัวเด็กได้เลยไม่มีการผ่านถ้าเป็นการชักจูงหลอกลวงเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องมีการเข้ามาพบเจอกัน
อืม
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
สมัยเด็กๆเรายังได้รับการสอนว่าอย่ารับขนมจากคนแปลกหน้า
ครับ
ครับ
ถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้คนแปลกหน้าไม่ได้มาเดินตามท้องถนนแล้ว เข้ามาตามแอปพลิเคชันต่างๆซึ่ง พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะไม่ทัน
ครับ
เพราะฉะนั้นทางป้องกันก็ ความใกล้ชิดนะครับต้องเข้าไปดูเข้าไปสังเกตเข้าไปให้ความรู้หรือว่า
อืม
อยู่กับเขาให้มากขึ้นครับ
ครับ
อ๋อก็คือ ลักษณะการพูดการจา ลักษณะกลอุบายก็คือเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าช่องทางเนี่ยในการที่จะใช้
เหมือนเดิม
เข้าถึงเหยื่อเนี่ยมันมีโซเชียลมีเดียเข้ามามันก็เลยทำให้
ครับ
ได้เยอะมากขึ้น
อืม
ได้ต้องใช้คำว่าได้ง่ายขึ้นใช่ไหมฮะท่านฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็พื้นฐานก็คือใช้ความรักความหลงความโลภ
ครับ
นะครับเข้ามาหลอกลวง
ครับ
อืม
แต่วิธีการเนี่ยใช้สื่อออนไลน์นะครับ
อืม
ท่านผู้การ
ครับ
ครับท่านผู้การครับแต่ทีเนี้ยมันโจทย์มันยากตรงนี้ท่านผู้การครับอย่างที่ท่านผู้การเรียนได้เรียนนำคุณผู้ฟังเลยครับว่าตอนเนี้ยโซเชียลส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่มือถือแล้วมือถือมันก็เข้าถึงเด็กโดยตรงเนี่ยฮะการที่คุณผู้ปกครองเนี่ยจะไปเสาะดูลูกตัวเองตลอด24ชั่วโมงเพื่อป้องกันเนี่ยอันนี้เนี่ยมันยากค่อนข้างยากนะฮะท่านผู้การมีอะไรแนะนำไหมท่านรองผู้การมีอะไรแนะนำยังไงไหมฮะ
อืมอืมอืมครับ
ผมว่าก็เหมือนเราต้องฉีดวัคซีนนะครับวัคซีนที่ตัวเด็กคือให้ความรู้ความเข้าใจ
อ่า
เตือนเขาไปก่อนว่าอะไรอย่าคุยกับคนแปลกหน้านะลูกถ้ามีอะไรผิดปกติให้แจ้ง
ครับ
นะครับไม่เชื่อไม่ทำอะไรแล้วก็ สอนเขาวิธีการป้องกัน
ครับ
นะครับเรามายุงมันเยอะเนี่ยเราไปไล่ตบยุงไม่ทันนะครับแต่เราควรจะฉีดวัคซีนมาที่ตัวเด็ก ให้เด็กมีความรู้ความเท่าทัน
ครับ
ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรครับ
ครับอืม
ครับ
แล้วทีเนี้ยแนวโน้มอะครับท่านครับคดีอาชญากรรมที่เกิดในเด็กเนี่ยครับที่ผ่านทางโซเชียลออนไลน์เนี่ยครับระหว่างอาชญากรรมทางเพศนะครับกับเรื่องของการพนันเนี่ยสองอย่างเนี่ยอะไรที่ตอนนี้เป็นตัวเลขที่น่าตกใจและน่าเป็นห่วงที่สุดครับ
ณตอนนี้นะครับที่รุนแรงและส่งผลกระทบ impact ต่อคนในสังคมมากเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องการหลอกลงทุน
อืม
การเมื่อก่อนเป็นการพนัน
ครับ
นี้จะมีเรื่องการหลอกลงทุนขึ้นมาซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเป็นระดับคนที่โตขึ้นมาแล้ว
อืม
อ๋อฮะ
ใช้ความโลภเข้ามาวันหนึ่งเนี่ยเชื่อไหมว่ามีการสูญเสียเงินเป็นร้อยร้อยล้านบาท
อันนี้คือเฉพาะที่
ที่รับแจ้งความนะครับ
อันนี้เฉพาะที่มาแจ้งความที่มีข้อมูลใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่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 ครับใช่ครับวันหนึ่งเป็นร้อยล้านบาท
โอ้โห นี่คิด
อืม
ซึ่ง
ดูนะ
มันหนักกว่าแต่ซึ่งเด็กเนี่ยเราก็ต้องแยกเป็นส่วนเลยเพราะเด็กความเสียหายเกี่ยวกับเด็กเนี่ยมันประเมินมูลค่าไม่ได้
ครับ อืมอืม
ครับอืม
มันเป็น
อืมอืม
อืม
ความรู้สึกมันเป็นความเสียหายของคนคนหนึ่งไปเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลและมันระวังมันก็คนละแบบกันครับ
คือตอนนี้เนี่ยเหยื่อที่ในสถิติปี 2566 เนี่ยที่ผ่านมา 450 กว่ารายเนี่ย สามารถที่สาวไปถึงคนที่กระทำผิดเนี่ยได้ เกือบทุกเคสไหมฮะท่านฮะ
ทุกเคสครับทุกกรณีที่เรารับเป็นคดีเนี่ยเราสามารถที่จะ ย้อนกลับไปดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
อืม
และกลุ่มผู้ต้องหาได้ทุกรายนะครับ
ครับอืมสุดยอดนะฮะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เออ
ดีดีจังเลยอะ400 กว่ารายนะที่เป็นเหยื่อใช่กับ
400 กว่ารายนะฮะ
เยื่อ
281 คดี
ครับ
ครับ
ใช่
อืม
ผมครับ
คราวนี้เรามาพูดถึงภาพกว้างมาอีกนิดนึงครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องของการป้องกันใน
ครับ
เรื่องของครอบครัวแหละในการฉีดวัคซีนอย่างที่ท่านรองผู้การบอกนะครับแต่ว่าถ้าภาพใหญ่นะฮะทางปคมเนี่ยมีวิธีการป้องกันหรือว่ามีสื่อหรือว่ามีอะไรที่จะแนะนำหรือว่าวิธีป้องกันภาพใหญ่ให้คุณผู้ฟังฟังไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมทางออนไลน์เนี่ยฮะ
ครับ
อาชญากรรมออนไลน์เนี่ยถ้าการที่จับดำเนินคดีเนี่ยเราเป็นแก้ที่ปลายเหตุแล้วเราไปดำเนินการกับผู้ต้องหา อันนั้นปลายเหตุแต่สิ่งที่เราพยายามป้องที่เราทำก็คือการฉีดวัคซีนให้กับเด็กให้กับเยาวชน
ครับ อืม
เราก็มีโครงการออกไปตามกลุ่มเป้าหมายนักเรียนเยาวชนโรงเรียนต่างๆไปให้ความรู้ครับ ไปอธิบายว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แล้วให้โรงเรียนเนี่ยเป็นฮับในการที่จะ ช่วยในการป้องกันฉีดวัคซีนให้เด็กมีความแข็งแรงในการที่ เราหลีกหนีการใช้โซเชียลไม่ได้ถูกต้องไหมครับแต่เรา
ครับ
ทำไงจะใช้ เขาก็มีประโยชน์มากกว่าโทษครับ ตรง
อืม
อืม
นี้เป็นคีย์ที่เราพยายามจะทำให้ดีที่สุด อย่างน้อยไม่มีเหยื่อเกิดขึ้นมา
อืมคือหลักๆเนี่ยคือถ้าเด็กๆเนี่ยคือเราไปสอนเนี่ยคือมันก็อาจ จะไม่ได้เห็นถึงความสำคัญสักเท่าไหร่
อืม
ถ้าในฐานะ อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่เพื่อที่จะส่งสาร สักหนึ่งประโยคเนี่ยที่จะไปแจ้งไปบอกกับเด็กๆลูกๆหลานๆของพวกเขาเนี่ยท่านลองจะแนะนำแมสเซจอะไรที่แบบว่ามันจะใช้ผล ให้ผลเนี่ยได้ชะงักเลยในการที่จะป้องกันไม่ให้น้องๆเด็กๆเนี่ยลูกๆหลานๆของพวกเขาเนี่ยเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางโลกออนไลน์อะฮะ
อันดับแรกเลยครับเราต้องส่งสารถึงผู้ปกครองให้รู้ว่า เด็กที่อยู่กับท่านเนี่ยเป็นเหยื่อได้นะครับ แต่จะพ้นจากการเป็นเหยื่อได้เนี่ยต้องใช้ครอบครัวครับความรักความเอาใจใส่ของผู้ปกครองเป็นหลัก เราต้องให้ตระหนักว่าเราจัดหาโทรศัพท์สื่อออนไลน์ให้ลูกแล้วเนี่ยอย่าทิ้งไว้ให้เด็กๆอยู่กับพวกนั้นโดยตลอดเวลาเราเนี่ยต้องไป สอนเขาไปดูวิธีการหรือมอนิเตอร์เขาสังเกตเขามีเงินใช้ผิดปกติไหมเขาซึมเศร้าไปไหมเขามีอะไรที่มันผิดปกติไปแล้วรีบเข้าไปแก้ไขก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ
อืม
อื
อื
ม
ม
แต่อย่างที่พี่โอมได้บอกไปเหมือนกันนะท่านรองนะคือการที่จะไป เฝ้าระวังไปตรวจสอบตรวจตาเด็กๆลูกๆหลานๆของพวกเราเนี่ยว่าดูอะไรอยู่เล่นอะไรอยู่ตลอด24ชั่วโมงคุยกับใครเงี้ยมันก็คงเป็นไปได้ยาก
มันต้องมีศิลปะนะในการเข้าไปอย่างนั้น
เออใช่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 
ครับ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 
เออเออเพราะว่าบางทีเด็กๆนะเราก็เข้าใจว่าอารมณ์บางทีเขาก็มีเขาเรียกว่ามีสไตล์เป็นของตัวเอง
ครับ
ใช่ใช่
อินดี้อินดี้
ใช่ใช่ใช่ยุคนี้เขาก็มีพื้นที่ของเขาสามารถเข้าถึงสื่อต่างๆได้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้ศิลปะในการพูดคุยกันพอสมควรทีเดียวในการที่เข้าไปพูดคุยกับเด็กๆน้องๆเยาวชนเนี่ยตามโรงเรียนต่างๆท่านครับ
ครับ
การพูดคุยการทำความเข้าใจนี่ถือว่า มันถ้าเทียบกับยุคสมัยก่อนเนี่ยมันมีความยากและแตกต่างกันเยอะไหมฮะ
ครับครับก็ ยอมรับว่าเห็นเด็กโตขึ้นมากรับยอมรับเลยได้มากขึ้นเรามีศิลปะในการที่จะสื่อสารเขาได้ดีเลย ก็
อืม
เขาเข้าใจและยอมรับดีมากนะครับ
ครับ
แต่เราก็ต้องให้ความสำคัญในการเข้าไปพูดคุยเท่านั้นเองครับ
อืม
อืมคือต้
ครับ
องใช้น้ำเย็นเข้าลูบ
นำ
ใช่
ใช้ยุคแบบคุณพ่อคุณแม่เราสมัยก่อนไม่ได้ถือไม้เรียวมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถือไม้ก้านไม้
ดีมทำอะไรอะไรเงี้ยเออเอาไม่ได้
เธอใช้ก้านมะยมอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมถ้าลองฮะมันต้องแบบว่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆคุยค่อยๆตะล่อมกันไป
ผมว่า ใช้เหตุผลนะครับใช้เหตุผลคุยกันอะไรควรอะไรไม่ควร
อืม ครับ
ก็น่า
อืม
อืม
จะพอแก้ปัญหาได้ครับผมครับ
ครับ
อืมคือ
ก็
อย่างนี้อย่างน้อยเนี่ยอาจจะเกิดเหตุแล้วเราจะ มันยังไม่ลุกลามไปมากแก้ได้ทัน
อืม
อืม
คือป้องกันไว้ก่อนดีสุดโดยเริ่มจากสถาบันครอบครัว
อืมใช่ใช่ป้อง
อันเนี้ยชัดเจนมาก
ถูกครับ
อืมใช่ป้องกัน
ถ้าครอบครัวแข็งแรงใครก็เข้ามาไม่ได้ครับ
ใช่ใช่ป้องกันอะดีกว่าไปแก้ไขตอนเกิดเหตุแล้วนะครับท่านครับ
ครับ
ครับครับ
ทีนี้ถามคือในช่วงท้ายละถ้ามันเกิดเหตุเกิดเรื่องเกิดราวอยากจะแจ้งอยากจะบอกทางปคมเนี่ยมันมีช่องทางในการติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับท่านฮะ
อันแรกคือเว็บเพจครับของกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เข้ามาได้เลย
ครับ
ส่วนถ้าเป็นฮอตไลน์สายตรงก็1191ครับผม โทรมาได้มีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ตลอด24ชั่วโมงครับผม
1191
อืม
อืมได้
ครับผมครับ
ได้ครับผมก็
หรือของกองบัญชาการสอบสวนกลางก็ได้ครับ
อ๋อสอบสวนกลางก็ได้
อันนั้นเป็น สายสอบสวนกลางก็เป็นแม่ใหญ่ของเราครับ
ครับผมโอ้
ครับ
ครับผมครับ
ได้นะก็วันนี้ก็พอจะเห็นภาพนะในเรื่องของการที่
วันนี้
ครับ
จะใช้วิธีการในการแนะแนวป้องกันมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับพี่โอมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อไม่มีนะโอเคได้ครับ
ชัดเจนครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองมากๆนะครับท่านรองครับ
ครับครับด้วยความยินดี
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับแม่
ครับครับ
ครับ